ช่วง 10 minutes ในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของบริษัทไซมิส แอสเสทนะคะหรือว่า SA ค่ะดำเนินธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะดำเนินธุรกิจโครงการที่อยู่อาศัยทั้งคอนโดมิเนียมบ้านจัดสรรทาวน์โฮมแล้วก็รวมไปถึงโฮมออฟฟิศด้วยค่ะ ราคาล่าสุดดูกัน อยู่ที่7บาท10 สตางค์นะคะ ติดลบไป 20 สตางค์ ยังไม่มีโบรกเกอร์ cover หุ้นตัวนี้นะคะ มาฟังในส่วนของมุมมองแล้วก็ผลประกอบการไตรมาส 2 ก่อน ผู้บริหารยอมรับค่ะว่าไตรมาส 2เนี่ยได้รับผลกระทบจากเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะทำให้การโอนกรรมสิทธิ์ชะลอตัวลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการพระราม 9 ที่เคยมี backlog จำนวนมากนะคะ อย่างไรก็ตามบริษัทพร้อม แล้วก็มีการปรับกลยุทธ์เพื่อรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวด้วยไปติดตามมุมมองนี้กันค่ะ
ปัจจุบันนะคะ 6 เดือนแรกนะคะ รายได้อยู่ที่ 1,497.4 ล้านบาทนะคะ รายได้หลักของบริษัทนะคะ ยังเป็นรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ และสินค้านะคะ มีสัดส่วนอยู่ 64% นะคะ หรือมูลค่ากว่า 955 ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะ รายได้ของโรงแรมนะคะ มีสัดส่วนอยู่ 17% นะคะ หรือ 254.8 ล้านบาทค่ะ สุดท้ายนะคะ อื่นๆนะคะ ประมาณ 19% หรือประมาณ 287.6 ล้านบาทค่ะ ในขณะที่ไตรมาส 2 เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าผลกระทบของแผ่นดินไหวนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับ ไตรมาส 1 ปี 2025 เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเรามีการ slow down นิดนึงนะคะ ก็เป็นอย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะ ถ้าเจาะในเครื่องของไตรมาส 2 เองเนี่ย รายได้ที่เป็นรายได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 562.4 ล้านบาทนะคะ เปรียบเทียบ Q on Q นะคะ ลดลง 39.9% นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น year on year จากไตรมาส 2 ปี 2024 เนี่ย ลดลง 43.8% หลักๆเลยเนี่ย ส่วนที่ลดลงเนี่ย นอกจากที่ปีที่แล้วเนี่ย เรามี backlog ของพระราม 9 ที่โอนได้มานะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับปีนี้เนี่ย ซึ่งโดนผลกระทบของแผ่นดินไหวเนี่ย ก็เลยทำให้มีเห็นภาพที่ชะลอตัวลง โดยที่ไตรมาส 2 2025 นะคะ Net Profit เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้เนี่ย มีสัดส่วนอยู่ที่ 1.1% นะคะ ก็ลดลงนะคะ โดยถ้าเป็นครึ่งปีของปี 2025 สัดส่วนอยู่ที่ 66.2% ค่ะ ต้นทุนการขายและการบริการนะคะ สำหรับไตรมาส 2 2025 นะคะ อยู่ที่ 295.2 ล้านบาทนะคะ เมื่อเทียบเป็น COGS นะคะ Margin เทียบกับตัวรายได้จาก การดำเนินงานนะคะ หรือว่า Total Operating Revenue เนี่ย สัดส่วนอยู่ที่ 65.6% นะคะ ก็ใกล้ๆเคียงกันกับ ไตรมาสที่ผ่านๆมานะคะ แล้วก็ภาพครึ่งปีของปี 2025 นะคะ ตัว COGS เนี่ยอยู่ที่ 795.3 ล้านบาทนะคะ โดยสัดส่วน COGS ต่อ Total Operating Revenue อยู่ที่ 64.1% ค่ะ สำหรับค่าใช้จ่าย SG&A นะคะในไตรมาส 2 2025 นะคะทั้งหมดอยู่ที่ 178.6 ล้านบาทนะคะโดยสัดส่วน SG&A เมื่อเทียบกับรายได้ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 31.7% นะคะก็เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นค่าแอดมินนะคะที่เป็นตัว Fixed Cost นะคะก็เลยทำให้สัดส่วนเนี่ยสูงขึ้นเมื่อเทียบกับตัวไตรมาสอื่นๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็นภาพของครึ่งปีแรกนะคะอยู่ที่ 431.7 ล้านบาทนะคะหรือว่าถ้าเป็นสัดส่วน SG&A เมื่อเทียบกับ Total Revenue เนี่ยอยู่ที่ 28.8% ค่ะสำหรับตัวกำไรสุทธินะคะในไตรมาส 2 ปี 2025 นะคะอยู่ที่ 6.2 ล้านบาทนะคะก็ลดลงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นภาพของครึ่งปีแรกทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 93 ล้านบาทอันนี้เป็นกำไรสุทธิในส่วนของผู้ถือหุ้นใหญ่ค่ะนอกจากนี้นะคะทางบริษัทเองมีการจ่ายเงินปันผลที่ 8 สตางค์ต่อหุ้นนะคะแล้วก็ได้ทำการจ่ายให้กับทางนักลงทุนไปแล้วนะคะในช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
นี่เป็นผลประกอบการในไตรมาส 2 นะคะ ส่วนไตรมาส 3 แล้วก็ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้เป็นยังไง ผู้บริหารบอกว่ามีโครงการที่อยู่ในช่วง Pre-sale นะคะ 5,506 ล้านบาท แล้วก็มีโครงการที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาอีก 3 โครงการนะคะ ส่วนโครงการที่ไปจอยเวนเจอร์ที่ภูเก็ตนั้นเริ่มก่อสร้างแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคม น่าจะสร้างเสร็จแล้วก็เริ่มรับรู้รายได้ได้ในปี 2027 แล้วก็รวมไปถึงการขยายธุรกิจโรงแรมด้วยนะคะ มีธุรกิจโรงแรมที่ปัจจุบันนั้นให้เปิดดำเนินการแล้วนะคะ 6 แห่งด้วยกัน รายละเอียดทั้งหมดคุณผู้ชมติดตามได้จากคลิปนี้ค่ะ
ปัจจุบันเรามีโปรเจกต์ Ready to Move อยู่ มูลค่าอยู่รวมอยู่ที่ 20,638 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ที่อยู่ในช่วง Pre-sale อยู่ที่ 5,506 ล้านบาท ก็จะเป็นโครงการ Landmark at เกษตรทุ่งสองห้องนะครับ แล้วก็ Landmark at Grand Station B นะครับ เรามีโครงการที่กำลังพัฒนาอีก 3 โครงการนะครับ 2 โครงการแรกเนี่ยจะเป็นตัว Pullman อยู่ตรงซอยสุขุมวิท 16 นะครับ แล้วก็ตัวกลางเนี่ยจะอยู่ ตรงรัชดาใกล้ๆกับ MRT รัชดาประมาณ 90 เมตร แล้วก็ตัวด้านขวาสุดก็จะเป็น Silver Age นะครับ เป็นโครงการตอบกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ อยู่ตรง ตลิ่งเส้นเลียบรถไฟตลิ่งชันนะครับ ก็ใน2โครงการแรกเนี่ยเรา สามารถ ขออนุญาต EIA ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ส่วน ไซมิตลิ่งชันเนี่ยอยู่ในช่วงกำลัง จัดทำ EIA อยู่นะครับ ถัดไปเป็นโครงการที่เราไปเริ่ม JV ที่ภูเก็ตนะครับ ก็โครงการนี้ชื่อว่าไซมิตบางเทานะครับ มีมูลค่ารวมอยู่ที่ 1,700 ล้านบาทครับ ประกอบด้วยพูลวิลล่า2หลัง แล้วก็เป็นคอนโดอยู่3แท่งครับ ภาพบรรยากาศของโครงการนะครับ ที่นี่ตอนนี้ปัจจุบันยอดขายเราได้อยู่ประมาณ 70% แล้วครับ แล้วก็ มีรับ เป็นยอด cash in เข้ามาเนี่ยประมาณ 30% ครับ ก็ปัจจุบันก็คือได้ Bank loan แล้วด้วยครับ ก็คาดว่าน่าจะสร้างเสร็จประมาณปี 2027 เริ่มรับรู้รายได้ครับ ถัดไปเป็นกลุ่ม hotel นะครับ ก็ในช่วง Q2 ที่ผ่านมา เรา operate โรงแรมอยู่แล้วทั้งสิ้นปัจจุบัน 6 โรงแรมนะครับ มี จำนวน key ทั้งสิ้น954 key นะครับ แล้วก็รายได้ของโรงแรมเมื่อ Q2 ที่ผ่านมา 107.3 ล้านบาทครับ ล่างสุดเราจะเห็นว่า Occupancy Rate เนี่ย 2 โรงแรกเราจะเป็น Cassia กับ Tribe เนี่ย คือ Cassia กับ Tribe เนี่ยเราเพิ่งเปิดดำเนินการช่วงปลายปี 2024 ดังนั้นจะเห็นว่า Occupancy Rate ก็อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ ส่วน 4 โรงหลังเนี่ยเราเปิดดำเนินการมาแล้วประมาณ 2-3 ปีก็ แต่ปัจจัยหนึ่งก็มาจากตัวแผ่นดินไหวด้วยทำให้ Occupancy Rate ลดลงครับ
คุณผู้ชมดูรายละเอียดจาก Update เพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมดูงบการเงินที่อยู่ในเว็บไซต์เพิ่มเติมด้วย จะเห็นได้ว่าผลประกอบการตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2567 เนี่ยถือว่ามีความไม่คงที่สูงเหมือนกันนะคะ สังเกตได้จากรายได้รวมในปี 2564 เนี่ยอยู่ที่ 2,441 ล้านบาท ปีถัดมาค่ะ เพิ่มขึ้นดูดีนะคะ อยู่ที่ 2,538 ล้านบาท เพิ่มขึ้นประมาณสัก 3% แต่ว่าดูในปี 2566 ลดลงมาเหลือ 2,018 ล้าน แล้วก็ปี 2567 กระโดดไปที่ 4,755 ล้านบาท มีความเหวี่ยงในส่วนของรายได้รวมค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะ สำหรับผลประกอบการในช่วงครึ่งปีแรก มีรายได้รวมอยู่ที่ 1,502 ล้านบาทนะคะ ลดลงราว 30% เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนหน้า จากรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์และสินค้าโดยรวมปรับตัวลดลงนะคะ ผลประกอบการโดยรวมที่เราดูจากหน้าเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าผลงานของ SA นั้นอยู่ในลักษณะของการเป็นวัฏจักรสูง มีบางปีที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดสลับกับปีที่มีการชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะคะ นักลงทุนก็ ถ้าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมคุณผู้ชมก็ลองไปอ่านในรายละเอียดคำชี้แจงงบการเงินเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ